น้าเนนอันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่เลี้ยงเอาหนอนผีเสื้อมาให้แล้วแล้วแล้ว Potter จะเลี้ยงจนกว่าเป็นผีเสื้อแล้วก็แล้วก็ปล่อยนะ นี่กิมเพงกิมเพงอยู่หน้าหน่อย
แล้วอย่าเอาของเข้าปาก
อี อี ฮัลโหล น้าเนนกิมเป็งชอบเอาของเข้าปาก
<laughs> นี่มีวิธีการเลี้ยงด้วยลูกโชว์ให้นะดูดิ
วิธีการเลี้ยงคือ ใส่ใบไม้ลงไปเลยโซ่
แล้วก็มีใบไม้ด้วย
ข้าวแล้วก็ เอาไว้ใส่ตีหัวว้าว โก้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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
ยาปุ่ม
Potter มีอะไรจะคุยกับน้องแนนอีกไหม
ลูแนนมาก็ดังแนนนะ มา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  มาพี่มายาโยนะ นั่นเองเพื่อนกำลังจะทำทำความสะอาดกรงเลยนะคะ เพราะว่ามันถึงเวลาแล้ว
ตัวมันใหญ่ขึ้นแล้วนะลูกตัวมันใหญ่ขึ้นแล้ว
ตัวมันใหญ่ขึ้นแล้วนะ
แล้วเปลี่ยนสีแล้ว
มันเปลี่ยนสีแล้วโอ้
แล้วตอนนี้เนี่ยมันเหลือกี่ตัวเพราะว่าตะกี้มันตายไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วโห
ย
ก็อยู่ๆกับมันมันให้ไปอ่ะเนี่ย แต่ว่ามันแหละมันคาดคาดไปหลายๆตัวนะเนี่ยมันว่าอยู่อยู่ถึงกับตัวคาดนะ แต่ว่าเขาก็เขียนมาบอกว่ามันก็เป็นปกตินะ เนี่ยไอตัวนี้แค่แค่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีจัดการก่อน
แม่แม่แม่หยุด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 ตัวมันจะออก
หืม น้อยไป ว่ามัน มันยังกินต่อไม่หยุดเลย
ถ่ายด้วยสิ นี่สองตัวตรงนี้ด้วยแม่ถ่ายตรงนี้ด้วย
Potter เป็นคนเลี้ยงเองใช่ไหมเนี่ย
นี่ใช่ไม่ใช่
เปลี่ยนของเปลี่ยนอะไรเองทุกวันเลย
ตอนแรก Potter นึกว่ามันมีคันตอนหลังมันไม่มีคันแล้ว นี่มันไม่มีคันมันจะได้ นี่ นี่ ไปเลย
เฮ้ยมันตกเข้ามา
ไม่เป็นไรอันนั้นมัน
ไม่เป็นไรใช่ปะ
เอ้ยอันนั้น
มันจะเข้าไว้แล้วนะ ไม่แบบหนูหนูอย่าดึงแรงนะเพราะว่าขามันเอาไปเกี่ยวนะเออมันจะเข้าตรงนั้นว่ะลูก
เอิ่ม ตรงไหน
หรือเราไม่ต้องเอาอันนี้ลงไหมสีเขียวเนี่ยลูก เราไม่เอาสีเขียวลงดีกว่าลูกไม่ว่าแม่กลัวหัวมันเข้าไปติดในนี้อ่ะ
โอเคโอเคก็ได้เฮ้ยแม่แม่แม่
ใช่ปะ อ่ะ เฮ้ยเบาๆนะลูกเบาๆนะหัวมันจะหลุดมั้ง
แต่ว่ามันต้องเอาอะไรลอง จริงแล้วอ่ะ มันเป็นสะพานให้มันไง ทำไมไม่ต้องเอาลองอ่ะมันจะ
ลองปุ๊บพอหัวมันเข้าไปติดอยู่ในรูเนี้ยแม่ว่ามันเอาออกไม่ได้มันถอยหลังไม่เป็นอ่ะ เสียวเลยหัวมัน
มันก็มีขี้อยู่
มันอาจจะเป็นสาเหตุนี้ป่ะที่ตัวอื่นที่ตัวมันขาดอ่ะ
เออ ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนขี้ใหม่ทุกวันอยู่แล้วถูกไหม
แล้วอีกอันนึงอ่ะนั้น นั่นน่ะ ไหน
ไม่ใช่
ไหนอ่ะ
ใช่ลูก
โอ้ลูกมัน
นี่นี่อย่าเข้าปาก
ว่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มาเร็วจับลูกมันเล็กลูกมันตัวเล็ก อ้าวมันขี้ใส่มือเต้
นี่
ไม่เป็นไรมัน มันแห้งแม่
มา Potter มารีวิวตรงนี้ดิ
มันไม่ได้ มันมันไม่ได้แบบบีบแล้วก็เละแบบนั้นนะแม่มันแข็ง
อืม อืม
เอามันเริ่มเปลี่ยนสีเรื่อยๆนะ
เออมันเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆใช่
สีดำจะไม่มีแล้ว
นี่เริ่มจะเป็นแล้ว
เอาอันนี้มันเริ่มจะเปลี่ยนเป็นเสื้อนี่
เอาจะไปไหน
แต่ตอนนี้มันไม่ไหวแล้ว โอ้โหนี้มันเริ่มไม่ไหวแล้วขอโทษ ตัวนี้มันเอ้ย
มันไม่หล่นหรอกใช่ไหมเพราะมันเกาะดีเอาหล่นแล้วเหรอ
มันหล่นแม่ แต่จะมารีวิวนะครับหน่อยเนี้ยมันจะเข้าดักได้แล้วนะครับและตัวเล็กนี้ก็จะเข้าดักได้แล้วนะครับ นี่นะแล้ว แล้วนี่ต้องเอาไปอยู่กับพวกมันได้นะคะเพราะว่ามันเป็นหนอนผีเสื้อเหมือนกัน นี่คือตัวอ้วนของมันมันอ้วนมากมากเลยมันกินเยอะ นี่ค่ะครับมันเริ่มปล่อยใยออกมาแล้ว มันจะเป็นดักแด้แล้วนะครับ มันจะเริ่มหยุด
จริงเหรอโอ้ยมันมีใยที่ตัวแล้วอ่ะ Potter Potter ก็อย่าไปดึงลูกเผื่อใยนั้นมันกำลังจะสร้างดักแด้ขึ้นมาแล้วอุ้ย มหัศจรรย์มากเลยอ่ะดักแด้ลอยอยู่แล้วนั่นน่ะ
นี่ดักแด้เดินได้ นี่คือดักแด้
นี่เลี้ยงแบบเด็กๆเลยนะ
นี่คือดักแด้เดินได้นะครับ Potter ชอบตัวเล็กมากเลยเพราะว่าตัวเล็กมันน่ารักมาก โอเคเดี๋ยวตอนนี้เรา เราจะเป็นเดี๋ยวเราจะ เอาเข้าไปกันแต่ มา เราต้องเอาวันนี้เข้าไป ใช่ไหม
ใช่เฮ้ยหลอดแม่ว่าไม่เอาดีกว่าไหมเดี๋ยวมันเข้าไปมุดอยู่ในหลอดอะ หลอดเอาออกดีกว่า
ถ้านั้นเอาแค่หนึ่งอันได้ไหม
มันถอยหลังไม่เป็นก็เหมือนเมื่อกี้อะถ้าเราไม่เห็นนะมันติดทั้งวันอะแม่กลัวมันออกไม่ได้ไง
โอเคอ่ะไป
แตง
แต่ว่ามันจะไม่มีที่หลบหรอแม่
ไม่หลบในบันไดในอะไรนะ
ใบไม้
ใบไม้อืม ป้าแดงกลับแล้วอยู่
เหรอ
อืม
ทำไมป้าแดง
ป้าแดงจะไปไหนกัน
ป้าแดงก็ลงของเรา
แฟนป้าแดงมารอหรือเปล่า
อะไรนะ
แฟนป้าแดงมารอแล้ว เอาเร็ว Potter ใส่เร็ว
แป๊บนึง ป้าแดงอาจจะคุยกับคนอื่น เอา
น่าจะเป็นแฟนกันนะแม่ว่า
เขาอาจจะกำลัง
Potter ครับใส่ใส่นี่ก่อนเร็ว
เขาอาจจะแค่คุยก่อนก็ได้เดี๋ยวเขาอาจจะไปทำ เอ้าเขากลับบ้านจริง
จริงเหรอ เอา Potter เร็ว Potter ลูกดักแด้หิวแล้ว
โอเค เราว่า มันออก มา รอ
มันมันเหมือนยืดยืดทุกตัวเลยนะเหมือนมันเข้าพร้อมกันเลย
ตอนนี้เดี๋ยวว่าแค่เอา เอาดิ
ป้าแดงถามว่าจะซื้อ กบหรือเปล่า Potter ตอบว่าอะไร เอาดิ
เอาดิ
เป็นลมช็อก
บอกว่า ใครจะไปเลี้ยงกบเราเอาไปปล่อยเลย สวัสดีนะครับหนอนสองตัวนี้ก็จะเป็นดักแด้แล้วแต่ว่าตัวนี้เป็นดักแด้แล้วนะครับ มันเป็นหนอนผีเสื้อเอง แล้วพอหนอนผีเสื้อพอมันเป็นผีเสื้อมันปล่อยไปปุ๊บแล้วมันก็จะมาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมแม่
ใช่
เอาชิมาช่วยซีโย
อันนี้เริ่มเริ่ม
อำเภอมา
เริ่มเริ่มจะเป็นดักแด้แต่ตัวนี้เป็นแล้ว
ชอบ
อืม มันหงายท้องเลยนะ
แล้วตัวที่ไข่อยู่ไหนอ่ะ
ตัวที่แค่อยู่ตรงนู้น
ตัวที่ไข่อยู่ตรงไหน
อยู่อยู่ที่กล่องรองเท้า
อะไรนะ
อยู่ที่กล่องรองเท้า
ที่สอง
ตัวที่สองก็ลอกแล้วค่ะเพิ่งลอกเมื่อกี้เลย
แม่เห็นเลยเหรอ
พี่เบียร์ซื้ออะไรให้กินวันเนี้ย รู้บอกไหม
มดมันขึ้นแบบนี้อะค่ะ
อีมุดบ้าเอ้ยเดี๋ยวติเดี๋ยวเหยียบไม่ตายเลย
มันเป็นแบบนี้แล้วอะค่ะ อันนี้เป็นตัวที่สองนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวแรกที่ร้านคิดว่าตายแล้วอะค่ะ แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่ง